คนเราทุกคนสามารถหาเหตุผลร้อยแปดมาอ้างได้เสมอ ถ้าเราคิดที่จะไม่ทำอะไรสักอย่างหนึ่ง แต่ถ้าเราตั้งใจจริงที่จะทำอะไรแล้ว เราจะหาวิธีร้อยแปดมาลองทำจนสำเร็จครับ วันนี้เราจะพาไปตามติดชีวิตบุคคลตัวอย่างท่านหนึ่ง ผู้ที่สามารถฝึกจิตได้อย่างต่อเนื่อง วันละสองเวลา ทั้งเช้าและเย็น ซึ่งเขาผู้นี้เป็นทั้งลูกที่ต้องดูแลแม่ในวัยชรา เป็นทั้งผู้นำครอบครัว เป็นคุณครู และเป็นผู้บริหารองค์กรครับ
ชื่อธีรวัฒน์ทองเสนอนะครับ ตำแหน่งผู้ช่วยผู้อำนวยการฝ่ายประถมครับโรงเรียนศรีนครินทร์วิทยานุเคราะห์จังหวัดสงขลาครับจริงๆแล้ว พี่เป็นคนไม่ไม่ไม่ได้เป็นนับถือพุทธศาสนานะครับเป็นคริสเตียน ซึ่งคริสเตียนกับเรื่องการฝึกสมาธิอะไรเนี่ยมัน มันคนละเรื่องกันเลย ตั้งแต่เราเราเข้าอบรม ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบสี่ มกราคมที่ผ่านมานะครับเราได้รับความรู้ นะครับในเรื่องของการฝึกสมาธิ กับการฝึกสติ คุณหมอบอกว่า นี่มันเป็นเรื่องของการการฝึกที่ไม่เกี่ยวกับเรื่องศาสนาเลย
เดิมอาจจะใช้กันอยู่บ้างในทางศาสนานะครับ แต่ว่าเราปัจจุบันนี้เรื่องของการพัฒนาจิตได้กลายเป็นศาสตร์ ซึ่งมีการศึกษากันนะครับ แล้วก็มีประโยชน์มาก ในการที่จะทำให้คนเราซึ่งก็มีความเครียดมีความทุกข์อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ได้มาใช้ประโยชน์ในชีวิตประจำวันโดยที่ไม่ต้องไป เอ่อหรือพูดอีกในหนึ่งก็คือให้เป็นอิสระจากศาสนา นะครับ
วันนั้นนะครับเราก็เริ่มฝึกตามที่คุณหมอบอก ใช้เวลาสามสิบนาทีอย่างเงี้ยมันมันแรกๆมันก็ยากครับผม แต่ถามว่าทำไมมันได้ มันมีเหตุผลที่ที่เข้ามาอีก เนื่องจากเราเราเป็นคริสเตียนเนี่ยในชีวิตเนี่ยเราต้องอธิษฐานอยู่แล้ว นะครับตอนก่อนนอนหลังจากที่เราทำภารกิจอะไรเสร็จในแต่ละวันเนี่ย มันก็เหมือนกันกลับมานั่งทบทวน นะครับทบทวนว่าในในวันนี้มันเกิดอะไรขึ้นในชีวิตเราบ้าง เราได้ทำอะไรเราได้พูดอะไรที่มัน มันผิดหรือมันบกพร่องหรือว่ามันทำให้คนอื่นเขามีความรู้สึกกับคำพูดของเราอะไรเงี้ยตอนก่อนนอนเนี่ย ก็ทำหนึ่งรอบอันนี้ปกติเราก็อธิษฐานหนึ่งรอบอยู่แล้วครับ ตื่นเช้าก็ต้องอธิษฐานอีกรอบหนึ่งนั่นคือวิธีของของชีวิตการเป็นคริสเตียนของผมนะ ฮาเลลูยาสรรเสริญพระเจ้า สรรเสริญพระเจ้า ข้าแต่พระบิดาข้าพระองค์ขอบคุณเหลือเกินพระองค์พระเจ้าสำหรับวันนี้ที่พระองค์ทรงนำเมตตาข้าพระองค์กับพระองค์ทรงอภัยยกบาปผิดให้กับข้าพระองค์พระเจ้าเหมือนที่ข้าพระองค์ได้ยกบาปผิดให้กับผู้อื่นที่กระทำต่อข้าพระองค์แล้ววันนี้พระองค์พระเจ้าขอบคุณที่พระองค์ทรงนำในการตัดสินใจทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิตของข้าพระองค์พระเจ้าขอบคุณพระองค์พระเจ้าข้าพระองค์ขออธิษฐานต่อพระองค์พระเจ้าถึงการปกป้องคุ้มครองพระเจ้าข้าพระองค์อธิษฐานและมอบคำอธิษฐานของข้าพระองค์ไว้ในพระนามอันศักดิ์สิทธิ์พระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน อาเมนฮาเลลูยา แต่มันเหมือนพอเรามีสมาธิเนี่ยมันเหมือนทำให้เรามีพลังในการอธิษฐานเนี่ย ที่แน่วแน่ครับ มันตรงกับวิถีชีวิตก็คือว่า พระเจ้าก็บอกว่าถ้าเรามี มีแรงอธิษฐานด้วยความจดจ่อ นะครับ ด้วยการสารภาพบาปแล้วเนี่ยพระเจ้าจะตอบคำอธิษฐานเหล่านั้นเรา
หลังจากที่ได้พัฒนาจิตอย่างต่อเนื่อง คุณภาพของจิตก็ดีขึ้น ทำให้วางใจได้ถูกต้อง กับภาระความยุ่งยากใจ และช่วยในการจัดการกับปัญหาต่างๆในชีวิต จะทำได้อย่างไรนั้น ลองไปติดตามดูครับ
ผมมีแม่ ที่แม่บุญธรรมที่เพิ่งรับมาอยู่ ก่อน ที่จะมาอบรมได้ประมาณสักครึ่งเดือนครับ ความจำหลงหลงลืมลืมเป็นโรคซึมเศร้า มันก็ทำให้เรายิ่งหนักครับเรารู้นะว่าเราเหนื่อยเรารู้ว่าเราหนัก แต่เราต้องอยู่กับมันให้ได้สำคัญก็คือว่าเราต้องไม่หนักกว่าแม่แม่ที่เขาหนักอยู่แล้ว เมื่อก่อนเราก็เห็นตอนแรกๆเนี่ยรับมาเนี่ย ตอนนั้นเราก็ยังไม่ฝึกเรื่องเรื่องสติสมาธิอะไร เราก็คาดหวังว่าเอ๊ะแม่เป็นนักเรียนทุนต่างประเทศนะ แม่เก่งแม่เป็นอาจารย์แม่เพิ่งเกษียณอายุแค่หกสิบสองปีเนี่ย ที่แม่ป่วยแม่ต้องหาย เข้าใจว่าคาดหวังว่าแม่ต้องหายมันเป็นภาวะที่เราเครียดอ่ะ
โอ้หนัก เพราะเมื่อก่อนเราอยู่กันสามคนน่ะ ครูก็กลับมาถึงเราก็ทำของเราเราก็นั่งสบายเราถ้าเราจะนึกจะกินอะไรเราก็ไปข้างนอก แต่พอพอครูน้อยเอาแม่มาอยู่ มันเป็นภาระที่ที่เราต้องทำงานมากเพิ่มขึ้นทุกทุกเรื่องเลยรอยรับอารมณ์ของแกความรู้สึกอารมณ์ของแก ที่มีเหตุการณ์อะไรอึเต็มบ้านอะไรนี้ก็คือเป็นสิ่งที่เราโอ้ เหนื่อยเราก็ต้อง ดูแล แล้วก็เราต้องรักแม่ด้วยรักแม่เขา แล้วก็ <laughs> แล้วก็ คือยังไงอะ
แม่เดินมาออกจาก ห้องนอนแล้วมามาฉี่หน้าประตูห้องน้ำเนี่ยครับ คนอายุแค่หกสิบสองปีซึ่งมันมันเป็นไปไม่ได้เลย ที่จะทำอย่างนี้แต่แต่ตอนนี้แม่ไม่มีภาวะอะไรทั้งสิ้นแม่ไม่รู้ว่าแม่ทำอะไรด้วยซ้ำถามว่าเรา เรามีความรู้สึกไหม เรามีความรู้สึก แต่เมื่อเรามีเครื่องมือ เราก็แค่รู้ ว่าแม่เป็นอย่างนี้ ให้การเอ็นดูมากกว่าการที่ จะไปโต้ตอบอีกฝั่งหนึ่งว่าเฮ้ยมันมันต้องหายมันต้องเป็นมันต้องมันต้องอะไรต่างๆเนี่ยครับมันก็จะช่วยเราได้
คุณน้อยใจเย็นลงอ่ะ เมื่อก่อนจะมีความรู้สึกว่า แกจะเครียดกับคุณกับคุณแม่มากเลยค่ะว่าคือคุณแม่จะมีอาการอย่างงู้นอย่างนี้อย่างเงี้ยจะมาเล่าให้ฟังแต่เดี๋ยวนี้ไม่มีเลยแทบจะไม่มีเลยคือเหมือนกับว่าแก แกอาจจะจะเอาอยู่แล้วมั้ง
เรานิ่งครับ เรานิ่ง เรา ลดการโต้ตอบอันนี้ในในทั้งชีวิตแล้วก็ การทำงานด้วยนะการที่เราจะทำให้คน ทั้งองค์กร เพราะมันเรื่องขององค์กรสักประมาณสี่สิบคนเนี่ย เห็นภาพที่เราเห็น มองภาพที่เรามอง เมื่อก่อนเราก็เราก็เรียกว่าอะไรฮะ สั่ง ต้องทำอ่ะมันเป็นภาระคุณต้องทำอ่ะโดยวิธีแล้วเราเราไม่ไม่อดทนเลย เรื่องไม่ตรงเวลาเนี่ยเรารับไม่ได้ เรื่องวินัยอะไรต่างๆเนี่ยเรารับไม่ได้แต่ พอ เราเรียนรู้นะครับเราฝึกสติ เราก็นิ่งอะ พี่นิ่งเลยพี่ไม่พูดเลยครับ เมื่อคุยกันตกลงกันเขาไม่มา เราก็ไม่ไปไปตำหนิอะไร แต่กระบวนการของของของกลุ่มเนี่ย เขาจะค่อยๆพูดเอง รู้ อย่าไปทุกข์กับมัน นะครับรู้ว่ามันเกิดสิ่งเหล่านี้แต่อย่าไปทุกข์กับมัน นะครับนี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นที่มันเปลี่ยนเรา
อารมณ์โกรธไม่มีทุกครั้งที่พูดแทนที่จะ มีอารมณ์มี feel ขึ้นมาเดี๋ยวนี้ไม่มีนะคือน้องๆส่วนใหญ่ก็จะกลัวแต่เวลาพี่เขานิ่งเนี่ยน้องเขาก็กล้าที่จะแสดงความคิดเห็นทำให้จากไม่อยากประชุมทุกคนก็มาประชุมได้เร็วขึ้นพร้อมขึ้น เหมือนมีพื้นที่ปลอดภัยมากมากขึ้น
ถ้าเป็นเมื่อก่อนเนี่ยคุณน้อยจะแบบ ไม่ได้อาจจะเรียกมาจะต้องเรียกบางทีก็เรียกมาเรียกมาคุยแต่เดี๋ยวนี้จะแบบจะเย็นลงรู้สึกแกจะเย็นลง อืมแกจะเย็นลงแล้วแกบอกว่าเออช่างมันเถอะ <laughs> ช่างมันเถอะเออปล่อยมันไปเดี๋ยวมันนึกได้เมื่อไหร่เมื่อนั่นแหละ เสียงานไหมมันมันไม่ได้ทิ้งไปเลยไงคะ อ่ามันไม่ได้ทิ้งไปเลยแต่หมายถึงว่าพอน้องมาเสนองานใหม่แกก็แกก็จะมีวิธีพูดที่ที่เย็นลงกว่าเดิม
จริงๆมันเกิดตั้งแต่วันวันที่ ที่เราเสร็จจากการอบรมนะมีพี่เพื่อนร่วมงานที่มาด้วยกัน ก็เมื่อก่อนก็ทำงานแค่ทำงานร่วมกัน เขาเรียกว่าอะไรฮะ ด้วยหน้าที่ก็ทำงานแต่นอกหน้าที่เราเราไม่ได้คุยกันเลย อ่าไม่ไม่ไม่เสวนาไม่อะไรกันเลย นะครับมันเหมือนเหมือนเขาก็เขาเราก็เราอะ
มีปากเสียงกันบ่อยเราสองคนอ่ะคือความคิดต่างคนต่างมีความคิดไม่รู้นะคือก็ไม่อยากคุยก็ไม่คุยไม่อยากทักก็ไม่ทัก
หลังจากอบรม พี่ก็บอก เราก็รู้สึกว่าเออ เราทำแบบนี้ทำไม ทำไมเราไม่คุยกับเขา ก็เริ่มคุยตั้งแต่วันนั้นนะครับ
พอกลับมาจาก เอ็ม ไอ โอ สิ่งที่ครูน้อยพูดกับครูกันครั้งแรกในที่ประชุมก็คือ ผมถึงแม้ว่าจะไม่คุ้มในด้านอื่นแต่ผมได้ครูกันคนใหม่กลับมาเขาก็พูดอย่างนี้ครูกันก็บอกว่าเช่นกันครูน้อยครูกันก็มองดูเหมือนว่า ครูน้อยกับครูกันเนี่ยคือมันเหมือนมีเส้นบางๆเส้นหนึ่งนะแต่ก่อนเนี่ยโดยที่เราต่างคนต่างไม่รู้สึกตัวและไม่รู้ว่าไม่มีใครมาบอกเราว่าคืออะไรแต่พอตัวเราสองคนได้ไปเรียนรู้เนี่ยมันเป็นคำตอบของเราเองสองคน ขอบคุณนะครูน้อยครูน้อยก็ขอบคุณครูกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ในที่ประชุมเขาก็ยิ้มกันแล้วก็ชื่นชม ประทับใจ